สวัสดีครับช่างตี๋
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีต้นครับผม
เช้าวันที่ 27 กันยา 68 นะครับ
ครับ
มีฝ่ายตัวครับวันนี้
มื้อนี้มาเปิดแบงค์อยู่ หารายการครับผม
รายการนะครับนี่คือยังเขาเห็นนี่แหละ
ครับผมหารายการครับราคาหลักหมื่นครับผม
มีหลายแบบนะครับมีทั้งเผือกมีทั้งแคะ
หลายแบบ ครับ
โอ้มีหลายแบบครับ
หลายแบบครับผมมื้อนี้ครับราคาเกษตรกรและครับเอาไปเลี้ยงนะครับ
เริ่มต้นหลักหมื่นคือเอาครับติดตามจบคลิปครับ อ่ะตัวแรกละเอียดมาครับ
ตัวแรกนะครับผมเป็นชุด แม่ลูกนะครับผมสามนะครับผม
โอ้โคมสามเลยบอกเนี่ย
ครับไอ้
ยังเข้าใจว่าอันเพิ่นมากินหญ้าน้ำกันนี่เนี่ยแต่ว่ามันอยู่น้ำกันตั้งแต่ถ่ายคลิปถ่ายรูปแล้ว
ครับ ตัวนี้เป็นชุดสามหัวใจครับชุดสามโตครับผมแม่เพิ่นมีอาการเป็นสันแล้วด้วย ให้ลูกปีละโต
มันคุยเตี้ยบ่เนี่ย
ควายเตี้ยครับ แม่เพิ่นสูง126ครับผมส่วนลูกเอื้อยตัวใหญ่นี่ เมตร 1 เซนครับ
แคะเลยตัวนี้
ครับผม
ตัวเมีย
ครับ
เอาไปเห็ดได้เลยครับเราเห็นเราเห็นกอเห็นแม่เพิ่นเห็นโตเพิ่นเห็นน้องเพิ่น
ครับ น้องเพื่อน
จักสิจังใดอีกแล้วครับชัดเจนคักกว่านี้บ่มีแล้วล่ะนี่คือชัดเจนคักแล้วครับเนี่ย
ครับ
ผมยังคิดว่าอันมันมากวนนี่ตอนแรกผมสิไล่หนีที่ตอนถ่ายรูป
ครับ
ผมก็ยังว่าอยู่คืออยู่น้ำกันกักแต่ ชุดสามหัวใจตัวเมียเบิดเนาะ
ครับตัวเมียหมดครับแล้วก็แม่เพิ่นก็มีอาการเป็นสันแล้วครับอยากจะผสมควายใหญ่หรือผสมควายแขกก็ได้ครับไอ้
ควายแค่อันเดียวไม่ต้องหาควายใหญ่หรอกครับ
ครับ
แค่กับราคานี่
ถึงเพิ่นสมบูรณ์นะไอ้
ห่วย
เป็นสัตว์ละ
ราคาผมว่าบางตัวแพงก็ควายใหญ่พวกนี้ครับ เราเป็นควายน่ารักเฮ็ดได้หลายอย่างเลี้ยงน่ารักเลี้ยงอนุรักษ์เลี้ยงคอนเทนต์ ได้นะครับ ชุด3ตัว3หัวใจยกโคม 3ตัวเมียทั้งหมด
ครับผม ครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับสังติ
เปิดอยู่32,000ครับผม
ห่วย มันแมนอยู่บ่มันถือตัวยักบาทเนี่ย เอาว่า2ตัวนี้ก็คุ้มแล้ว
ครับผม
<laughs> ถือว่าเป็นสายแคะแล้วนะครับนี่
อันนี้ เพศเมียครับผมแม่เพิ่นก็พร้อมผสมแล้วครับ
เอาว่าแถมลูกเพิ่นซะ
ครับ ก็เอาไปเลี้ยง
33,000 เอาแม่เพิ่นไปผสมเอา
ครับ 32,000นี่สามารถต่อรองได้ครับแล้วก็ส่งฟรีพร้อมครับผม
จับแม่เพิ่นเบื้องข้างๆดีๆนะเป็นควายที่สมบูรณ์นะครับไม่ได้พิการนะครับเป็นควายบ่สูง เป็นควายกลางๆแต่ว่าพัฒนาไปหาแคะจะง่ายกว่านะครับ
ครับ
แล้วดีอย่างหนึ่งคือ เห็นผลงานครับนี่
ครับ
ลูกสาวหลา
ครับ
นี่ลูกสาวกลาง
ครับ
ออกควายแคะแล้วครับออกควายแคะแล้ว
ครับเชื่องทุกตัวครับผม
เชื่องตัวถ่ายรูปก็ยังมาอยู่น้ำเมียก็ยังสิไล่มันหนีอยู่ตอนแรกอะ
นี่ไหน
เบิ่ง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 ครับน่ารักน่ารัก
เพศเมียครับเพศเมียจมมาเซก็ได้
ตัวนี้น่ารักแฮงเพิ่นบ่ว่าที่ว่าอันผสมตัวใดมา
บัวครับมันเป็นควายไทยบ้านครับ
โอ้แต่ขนาดผสมไทยบ้านธรรมดายังแคะ
ครับ
ถ้าผสมควายพ่อพันธุ์แคะ สีซ้ำใดครับ
แม่น
FC เบิ่งเอา
อันนี้ควายไทยบ้านครับ เบื้องการกินหญ้าเลี้ยมหญ้าแล้วครับ
ณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าควายคอนเทนต์มาแรง
อันนี้ ครับ
ถ่ายคลิปลงเลียวลง YouTube นะครับสั่งเงินสั่งรายได้
ครับ
น่ารักพร้อมแล้วก็เชื่องเอาไปให้ผู้เฒ่าเลี้ยงให้เมียให้ลูกให้เต้าเลี้ยงหัดเลี้ยงได้
ครับบ่จ้อยเนื้อแน่นๆเนื้อกินเก่งครับ
เบิ้งรถการกินหญ้าเราต้องจับเพิ่นดอกปล่อยรถ
ปล่อยแล้วนะเนาะ
นี่เบิ้ง เอ้ยคำหญ้า
32,000นะครับผม
โอ้ตากล้องที่อยากได้แต่ไปเลย
<laughs> เอาไปเลี้ยง
ตอนแรกเข้าใจว่าแม่เดียว
ครับ
มูนี่มากวนแต่บ่แม่น
ครับ
พอเพิ่นอยู่จังซี่ตั้งแต่ตากล้องลงมาแล้วครับเบิ่ง
ครับ
100 เซน
ครับ
กับ120เท่าไหร่กว่า แม่เพิ่น
101 เซนครับ
101 เซน
ครับผมเอื้อยเพิ่นก็อยู่ประมาณ ปีน้อยๆครับ ปีน้อยๆเพราะว่า
เบิ่ง
มันเป็นควายไทยบ้านเนาะไอ้เนาะแต่มันเป็นแม่ลูกคมสาม
ผมเสียแล้วครับ
ตกน้องแล้วเนาะน้องเพิ่นก็ได้เดือนกว่าแล้วครับไอ้
เสียอย่างหนึ่งถ้าควายไทยบ้านเพิ่นคงบ่ไปสมควายแขกแพงๆเนาะ
ครับ
เพิ่นก็สมควายธรรมดาแหละแต่ถ้าออกมาแคะขนาดนี้นะครับผมว่าแม่เพิ่นต้องพันธุกรรมทรงลูกแคะ
นั่น
มากๆเอ้าหวัดดี
สวัสดีแล้ว
หัดได้ หูปานนี้นะครับ หัดได้ครับ
ครับ
แนะนำครับโคมนี่โคมสามบ่ผิดหวังครับ
ครับ
บ่ผิดหวังตากล้องบอกเลยว่ามักน้ำเลยครับโคมนี่32,000
ครับ 32,000 บาทสามารถต่อรองได้ครับผม
ตัวเมียทั้งหมดสายย่อทั้งหมดแต่ว่าเอื้อยเพิ่นไปแคะแล้วครับน้องเพิ่นก็ไปแคะแล้วล่ะ
ตัวเมียทั้งหมดครับ
แม่เพิ่นก็ขึ้นแล้วครับเบิ้งเป็นจิ๋มบวมๆเอาไปจับสัตว์เบิ้งอีกจักรอบหนึ่งแนะนำใส่ปอแคะเลย
<laughs> ครับ ครับผม
แต่ขนาดบ่ใส่ปอแคะยังลูกออกมาแคะ
ครับ
แต่ใส่ปอแคะราคาตะลูกเพิ่นก็หลักแสน
ครับผม
บ่เสียลองไปหาเบิ้งนะครับใส่พอพันธุ์ดีๆไว้
ครับ
โอเคครับตัวต่อไปเลย
ครับผม
นะครับช่างตี๋ตัวที่สอง
ครับผมตัวที่สองครับไอ้
ของแปลก
ครับ
ตัวเมีย อาจจะเป็นตัวที่สองเท่าที่ช่องในไทยมาที่เคยเห็นผ่านตานะครับ
ครับ ครับผม
เราเป็นควายสาวเป็นตัวแรกที่เห็น
ครับ
เอาละเอียดไหมครับ
ตัวนี้นะครับผม เป็นควาย คือว่าหายากน้อยเนาะ ครับผมหัวแดนหางดอกนะครับ ขาเพิ่นก็ เคินว่าขายังไง
ควายจังซี่ถ้าอยู่ตัวผู้เพิ่นเอิ้นว่าพญาควายผู้
เออ
ตัวนี้เดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่งน้ำกันนะครับอันนี้บอกตรงเลยบ่ว่าจะเป็นช่างตี๋หรือตากล้องบ่ได้มีความรู้อย่างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไล่ให้เบิ่งเข่าตำราผู้ใด นะครับเอาไปคูบุญคูบารมี
ครับ
เบิ่งจากหางไปเลย หางดอกหางขาวคอขากะขาว
ครับ ครับ
นี่ หางดอกหางขาวคอขาขาวเอาทั้งหนามาเบิ้งวันนี้ครับ สีเขาตำราพญาควายป่ะครับเบิ้งเอาเด้อเพราะว่าพญาควายผมเพิ่งไทยไปนะครับขายไปนะครับ
ครับ
นี่หัวเพิ่น
หัวเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับเนี่ย
หัวกะขาว
ครับ
อ้าปากเพิ่งดูลิ้นขาวป่ะ
อันนี้ก็ ลิ้นนี่ บ่ขาวดอกครับผม ครับ
ถือว่าเป็นควายด่าง
ครับ
ถือว่าเป็นควายด่างนะครับ ถ้าผู้ใด มักของแปลกของหายากนะครับแนะนำเอาไปผสมเอาอาจจะ
งาน เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับไอ้แล้ววันนี้ ในครัวเพิ่นก็มีแต่ควายจังสี่หมดเลยครับ
ควายด่างควายพญาควายยังสินะครับ
ครับพ่อพันธุ์ก็เป็นพญาควายกันครับผม
แนะนำเอาไปผสมเผือกหรือผสมควายด่างถามีนะครับ
ผสมให้แล้วครับ
ผสมตัวใด
ผสมได้14 มื้อแล้วครับ
ผสมตัวใดไว้ครับ
ผสม เพิ่นผสมไอ้เพิ่นไหมครับควายหุ้มฝูงเพิ่นก็
ด่าง
ตัวนั้นก็เป็นด่างคือไอ้ไทยไหมครับนั่นแหละครับตัวคือตัวนั้นเลยครับเป็นไอ้ของเพิ่น
คือตัวพญาควายเนาะ
ครับ ครบเครื่องเฮือนตัวนั้นครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเฮาสิบีดเอาควายด่างเอาควายหายากเอาควายแปลกเอาควายมงคล พยายามใส่ ที่มันคือๆกันนะครับ
ครับ
อยากได้ด่างก็ใส่ด่างหรือใส่เผือกนะครับ เอาไว้ตามจินตนาการเลยครับ
ครับ
เอาว่าหายากว่า ตัวเมียน่ะจะเป็นตัวแรกที่ผมได้ทายนะครับ
แมนครับเพิ่นเป็นควายที่เชื่องที่หูพร้อมเลยครับ
เบิ่ง หวัดดีได้บ่เอาลองเบิ่งดู
หวัดดีได้ หวัดดีจ้าแล้วหวัดดีจ้าแล้ว
ก็ต้องบอกว่าเป็นควายคอนเทนต์นะครับ
หวัดดีจ้าแล้วหวัดดีจ้ากันเร็ว
อายาง หวัดดียางมึงดู
หวัดดีจ้ากันเร็วเดี๋ยว <coughs> หวัดดีจ้ากันเร็วอ่ะหวัดดีจ้ากันหวัดดีจ้าหวัดดีจ้างามๆตัว
ดีจ้าเอาเดิน
นี่ เนี่ยนะครับ สามารถเฮ็ดได้ครับผม
ควายมงคลครูบุญครูบารมีผู้ใดกะ
ครับ เอาหวัดดีอีกแล้ว
เอ้า <laughs> บ่ได้หวัดดีกับหวัดดี เอาลุก
มาเลย เชื่องครับฮู้
แบ่งได้สั่งตีตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่29,000ครับไอ้
29,000 บาทควายจักปีก่อนเนี่ย
ครับผม ตัวนี้ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับได้ฟันสอง
เบิ้ง
คู่ที่สองกำลังที่ขึ้นครับไอ้
น่าจะ3 ปีบวก
นั่นครับนี่ล่นเพิ่นเลยหุบยังไง
อีกอย่างหนึ่งคือที่ผม
29,000ครับ
รู้มานะครับคือคอกเพิ่น ด่างเบิดคอก
ครับ
ด่างเบิดคอกอีหลีหรือเอาง่ายๆ
ไอ้ผมมาหมุงเดียวคือเพิ่นหัวตะแทงเขาเด้
แทงเขากับเปลี่ยนเลย
ควายฝูงไหม
แล้วในฝูงเพิ่นด่างเกือบเบิดคอก
ครับ
ถ้าผู้ใดบ่เสือนะครับ เอาเงินมาให้ตากล้องไปซื้อให้ เดี๋ยวจะไปซื้อคอกนี่ให้นี่แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อยกคอกให้นะครับ แต่ว่าได้ราคานี้นะครับเพราะตัวนี้เพิ่นแบ่งให้ตัวเดียวนะครับ
29,000เอาเลยครับ
29,000 เอาเลยครับ
ราคาต่อรองได้
นอกจากนั้นก็จังคุยกัน
ครับ
เป็นของหายากนะครับผู้ใดมักของหายากของแปลกเอาไปเลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับอนุรักษ์เพิ่นไว้เบิ่ง 29,000 บาทเป็นตัวเมียนะครับได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว หวัดดีได้นะครับ
บัดดีได้ครับเชื่องครับกินเก่ง
อ่ะครับตัวต่อไปเลย ครับช่างตี๋ตัวที่ 4หรือ3เนี่ย
ครับผม หนึ่งสองสามตัวที่สามครับไอ้
เบิ้งเอาได้ครับ แคปรูปมาหาช่างตี๋เอา
ครับ
ละเอียดไหมครับ
ครับผมตัวนี้นะครับผม น้องอายุ2 ปีนะครับผมตัวนี้นะครับส้นสูงสูง110 เซนนะครับผม
สายย่อยแล้ว
พร้อมผสมครับผมเป็นสัตว์แล้วครับ
โอ้ ก็ถือว่าอยู่ในควายแคระ
ครับ
ควายแคระควายสายย่อเราเป็นตัวเมียเราเป็นสัตว์แล้วนะครับ
ครับ
เอาเบื้องข้างนะจังว่าฟังราคากัน เบิ้ง น่ารักดี
น่ารักครับ
ตัวอุ้มปุ่มอยู่
แน่นะครับ
เบิ้งครับตัวอ้างตัวโพนดีแล้วก็เป็นสัตว์แล้วนะครับควายมีอายุแล้ว
สมบูรณ์ดีครับตัวนี้ครับ
แบ่งเลยครับช่างตี๋ตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่15,000 บาทครับ
สายย่อบ่คนพลาดครับกะทิคือจังแม่วังหันล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เตี้ย
เตี้ยครับ
เตี้ยเลยล่ะ เอาไปผสมเอาครับใส่พอแค่พอดังๆมีชื่อเสียงลงทุนจักน้อยครับ
ครับ
3,000 5,000ลงทุนแต่ถ้าตกลูกมา
หวัดดีแล้ว
มันคุ้มนะครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าแล้ว
หวัดดีเป็นเด้
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ได้คือกันได้คือกันครับ
ครับ
ควายน่ารักควายคอนเทนต์ครับ
เนี่ยครับหวัดดีได้เชียงได้
ห้อยหันเอาไปใส่พอดังๆพอดีๆทองมาปุ๊บผมว่าราคานี่เกินนี่เลยครับ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ นี่ครับ ครับหวัดดีได้ทุกตัวครับผม นี่ครับ15,000 บาทครับผม
อุ้ยพอสื่อ
ครับผมเอาไปผสมครับ พอควายเป็นควายที่เชียงครับเดี๋ยวนี้ผมกำลังฝึกเพิ่นกำลังหัดขี่หัดหยังเพิ่นก็ นายขี่อยู่ครับ
กระแสควายแคระต้องบอกว่ามาดีแล้วถ้าตัวใดที่เป็นควายแคระมาเลยจากพ่อพันธุ์ดังๆมันแพงนะครับ
สวัสดีจ้า
ซื้อซ้ำนี่ไปเฮ็ดดีกว่านะครับ
เอาคาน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 โชว์ด้วยคานโชว์ด้วย
ได้
ขี้โกงแล้ว
ได้คือกันได้คือกันครับ
ครับผมสวัสดีได้ครับ
ตัวนี้งามบอกแล้วตัวนี้งามครับ งามเลยล่ะ
15,000 บาทครับผม
เหมาะกับการพัฒนาครับไม่มีพิการใดๆนะครับสมบูรณ์ดี
ครับ
อ่ะครับตัวต่อไปเลยครับช่างตี๋ตัวที่ห้า
ครับผม
เผือก
ตัวนี้ตัวเผือกครับผม
ละเอียดไหมครับ
เผือกเตี้ยครับคือกันครับผมไอ
ใส่นี่มือนี่มิตาอัน มิตาเตี้ย
แม่นะครับ
ผู้ใดหาควายเตี้ยต้องคลิปนี้นะครับ
ครับ
หาควายใหญ่คือผิดหวังเลยล่ะมือนี้ <laughs> ละเอียดมาเลยครับ
ครับผมตัวนี้นะครับส้นสูงสูง113นะครับผมอายุ2 ปีกว่าแล้วครับผมตัวนี้ครับสีแก้ก็โตเก้าลายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์
พร้อมผสมกัน
เป็นสัตว์แล้วพร้อมผสมครับตัวนี้ครับ
เอาเบื้องข่างเนี่ย เอาใจผู้มักสายแคะสายอนุรักษ์นะครับ
ครับผม
สายคอนเทนต์
สั่งคอนเทนต์ครับ มาลงอ่ะยืน
หู้ทุกโต แบงค์เท่าไหร่ครับช่างตี๋ตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่ 15,000 บาทเหมือนกันครับผม
15,000 15,000 32,000ควายหาโตมันหอด60,000ไป
ครับ
60,000กว่าบาทเราได้สายย่อไปทั้งเบิดลองคิดเบิ้งนะครับเอาโค้มแม่ลูกโค้มแรก 32,000 นะครับได้3ตัวเอาแม่ไปผสมแล้วเอาตัวก้อนหนานี่เฮาอีดำสายย่อไปนะครับ15,000เอาอีเผือกสายย่อไปอีก15,000คิดเบิ้งครับคว้านี่โค้มนี่หาโต60,000กว่า
ครับ
แคะเบิดนะครับ
เอาผลิตเอาไปย่อครับเดี๋ยวผมฝึกสวัสดีให้ได้ทุกตัวครับผม
ย่อเบิด สีน่ารักมาก
ฝึกให้ได้ทุกตัว
สีน่ารักมากเดี๋ยวไปกะสิตุมุติมิอยู่อย่างที่นะครับ
ครับ
ถือว่าบ่แพงแล้วก็เป็นควายคอนเทนต์นะครับควายน่ารักน่ารัก
ครับ
15,000 บาท
ครับผมราคาต่อรองคุยกันได้ทุกตัวครับ
บ่เคยทายควายคลิปใดคอกใดฟาร์มใดที่มีควายสายย่อเกิน 5 โตจักเทียนะครับ
ครับ ครับ
มื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปแรก
ครับ
เอาใจเอาใจเอาใจเลยครับพุ่นให้เบิ้ง
ครับ เดี๋ยวสิมีควายเกิดพร้อมตากล้องพร้อมแล้วครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
<laughs> ไอ้
เบิ้งครับนี่
ควายเกิดพร้อมตากล้อง
เบิ้งเบิ้งคอรอเคเลียยังเบิ้งจักสิวางใดครับนี่เบิ้งได้บ้าง เบิ้ง <laughs> น่ารักตุมุติมิอยู่ไหม
ครับ ครับ
ผู้มักสายย่อสาย
ราคาบ่แรงราคาบ่แพงก็ ไปพัฒนาได้นะครับผม
เดาเลี้ยงปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับ
หูแห้งยานหดค้นพุ่นละ เอาไปหัดขี่หัดหวัดดีนะครับบ่ต้องยานว่าควายใหญ่ซื้อไปให้พ่อให้แม่ให้เมีย
บริหารแล้วเดี๋ยวผมสีเฮ็ดให้ครับผมสี
ให้ลูกจับเสียอันตรายบ่มีทางครับ
ครับ
น้อยๆมื้อนี้ เอามีอีกบ่
มีครับ
อ่ะ
เดี๋ยวมีตัวเกิดพร้อมอ้ายละ
เอามาเบิ่งดูครับ ครับช่างตี๋ตัวสุดท้าย
ครับ
หมาแคะหมาย่อคือเก่านะครับมื้อนี้บอกแล้วเบิดคอก
ครับ
มายกได้เลยครับ
ครับ
ละเอียดครับ
ครับผมตัวนี้นะครับน้องกระปุกครับน้องกระปุกนี่ก็คือส้นสูง93 เซนนะครับอายุ2 ปี2 ปีหน่อยๆครับผม
เอาจังซี่เดี๋ยวตากล้องเบาเอง ควายตัวนี้ ตากล้องไทยตั้งแต่แม่มันพูดละมา แม่นบ่ช่างตี๋ตัวเดียวกันบ่
แมนครับตัวเดียวกันครับผม
ตัวนี้ตากล้องไทยตั้งแต่มันคลอดออกมานะครับ มันยังโตซ้ำเก่าอยู่
ครับ
แม่เพิ่นจนได้ท้องจนได้คลอดลูกไปแล้วนะครับ มือนั่นผมจำได้ผมไทยขายทั้งแม่ทั้งลูกบ่ซื้อลูก ผมก็เสียดายน้องเพิ่นผมเลยบอกต่อพ่อเลี้ยงไว้ซะ พ่อเลี้ยงไว้ซะบ่มีเงินจังโทรหา
ครับ
นะครับจำเป็นจังขายจังโทรหาเพิ่นก็ซ้ำนี่เขาก็ออกเป็นเขาตู้
ครับเพิ่นที่เขาคล้ายๆคือเขาตู้ ครับผมแต่เมียเพิ่นนี่เขางามไม่ได้เขาคันซ่อนเลย
เพราะนั้นแล้ว งามเป็นควายงามเป็นควายไส้กลางๆ
เออใส่กลางๆแต่ให้ลูกมาแบบ
แต่ แคะละไปแคะ
แคะเลยครับ
ต้องบอกว่าตากล้องเดี๋ยว
แค่สมบูรณ์
การันตีให้ว่าแม่เพิ่นบ่ได้เป็นควายใหญ่ยักษ์นี่ครับเป็นควาย130กว่า
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ตาเห็นตากล้องเห็นตั้งแต่มือคลอดออกมาเราเป็นตัวน้อยไทยเทียมกันตากล้องกับไทยขายให้นะครับ
ครับ
บ่คิดว่าช่างตี๋สิไปเอามาเพิ่นบ่โทรหาตากล้องนะครับเพิ่นโทรหาช่างตี๋
ครับเพิ่นบ่สำบายไอ้ผู้เฒ่าบ่สำบาย
ผู้เฒ่าเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับเอาเงินไป ใส่จ่ายอย่างที่นะผมเลยว่า เอามาทางในช่องเดี๋ยวตากล้องการันตีให้ว่าตัวนี้พันธุกรรมแม่เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นน้อยมาแคะมาแตะน้อย
แค่มาแตะน้อยแล้วครับ
บ่แม่นควายล้างนม เป็นทรงนี่มาแตะน้อยครับ ตาน้อย70เซน72ตากล้องวัดเอง
72 ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ช่างตี๋
เดี๋ยวนี้83ครับเอ้ย93ได้2 ปีแล้ว
ขึ้นปีละเซนแต่ว่าบ่ขึ้นอีกแล้วล่ะเบิ่งทรงเพราะว่ามัน2ปีแล้ว
ครับเพิ่นขึ้นเพิ่นเป็นเริ่มจากมีอาการเป็นสัตว์ไหมครับ
ตากล้องยืนยันอายุให้ครับเพราะว่าตากล้องไทยตั้งแต่มือแรกครับ อีหลีครับ <laughs> ต้องบอกว่าจริงๆครับแบงค์เท่าไหร่ครับช่างตี๋ตัวนี้
ตัวนี้เปิดเอาเบาๆเลยครับเอาผู้ที่มักเอา29,000เข้าไป
เอาว่าตัวนี้ตากล้องยืนยันให้ซื้อยกรถครับเมื่อนี้พอ 80,000 บ่ช่างตี๋เบิดนี่
เมื่อนี้ พอบ่เลยเฮ้ยไอ้
ได้ค่าแรงกูว่าคือเบิ่งดี
เอาเป็นจังมาคุยกันครับผมเพราะผมก็เปิดว่าเอาแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับผม
เดี๋ยวให้เบิ่งครับ คือเฮาบ่ได้คุยกันก่อนตากล้องบ่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นครับควายบ่มีการเตรียมบ่มีการซื้อน้ำกันใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นแล้วถ้าตากล้องว่างามงามพอซื้อคือพอซื้อเรามื้อนี้มันเป็นสายเคียว
ครับ ครับ
สายแคะทั้งหมดนะครับเราตัวนี้ตากล้องเห็นตั้งแต่มือเกิดนะครับ
ครับ
นี่เบิ้งเอาให้เบิ้งเอานี่ จะกี่วางได้ครับ คุณ แต่พอซื้อมากๆแล้วครับได้ต้องหาโต6โต นะครับ
ขี้ดื้อ เหรียญคนเด้อนะ
อีกพอ 3-4 เดือนก็สิบ่ขึ้นอยู่บ่นี่
อันนี้ครับ
นี่ควายตัวนี้
เพราะงี้ว่ามันเป็นสัตว์2 รอบแล้วครับเพิ่นบ่หาควายแคะบ่ได้อยู่เลาะบ้านเรา
บ่มีหรอครับ
ถึงเราบ่สำบายครับเราบ่สำบาย2 เดือนแล้วครับ
คือยังบอกแหละครับถ้าจะผสมควายแคะดังๆจังหน่อยต้องลงทุนอย่างหน่อยก็มี5,000เอาช่างตี๋เนาะ
ครับก็ค่าใช้จ่ายรถเดินทางอีกครับ พันผสมตัวผสมนั่นเนาะผสมตัวจริงเนาะครับเนาะ
น่าจะปีกว่าๆตอนไปท้ายเพิ่น7 เดือน7 เดือน
แมน
ปีกว่าๆตากล้องไปท้ายเพิ่น7 เดือนยืนเทียมกันกับแม่ เราบัดนี้เพิ่นผ่านมาประมาณ 6-7 เดือนแม่ท้อง เพิ่นซื้อแม่ไปเหลือลูก วางมือก้อนนั่น ตาช่างตี๋โทรหาผมว่าพ่อแล้วเอื้อไอ้เดี๋ยวเสียวมาท้ายว่าซั่นโอ้เอามาเลยตัวนี้เดี๋ยวตากล้องยืนยันให้ครับ ของจริงครับตัวนี้เตี้ยแบบนี้แต่เกิด ไม่ใช่แค่แกนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
มันสิว่าได้ 150อยู่แต่ไออีกจักปีหนึ่งอะ
150ก็ดี
โอ้
เกาเพื่อนล่ะ ย่านแต่บ่ฮอด105ล่ะ105เซนนะ
บ่ถึงมันสุดแล้วครับ
ดันใส่ร้อยกับพ่อแห้งนะครับ
มันออกข่างไม่ได้มันยาวออกข่าง
แมนอ่างเหงาสีสวย
ยาวออกข่างไหมคุยยังไง
แล้วสมบูรณ์นะครับกินนมตั้งแต่น้อยจนเพิ่นแยกแม่ไปนะครับ โอ้ถือว่ามื้อนี้มาสายแคะทั้งหมดเลยครับช่างตี
ครับน่ารักน่ารักครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับช่างตี
ครับผมเบอร์โทรของผม 094-382-4881 ครับผมเบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะครับผม add ไลน์หาผมได้นะครับ
เฟซบุ๊กอะ จังโทรมา
เอ้ย
กะตีพานุเดชนะภาษาอังกฤษกะผู้ใดติดตามมาอยู่แล้วก็จะฮู้อยู่แล้วครับโทรมาโลด
ตีพนุเดชครับ
add มาโลดนะครับ
ว่าตัวนั้นไม่ได้ขึ้นน่ารักแต่ว่า
โทรบ่ติด add บ่ติดทักหาตากล้องครับ ตากล้องก็ขายราคาเก่านี่แหละครับบ่ได้บวกแต่แดงสิ้นนะครับเพิ่งเนี่ย อาจจะน่ารักเป็นพิเศษนะครับมื้อนี้ตากล้องกับบ่เคยเห็นว่าคลิปหนึ่งมีสายย่อทั้งเบิดนะครับตากล้องกับมักทางตีจุงเข้าไปดู จุงหาน้องเขาดู
ครับ
ก็เลยอยากเว้าหลายอย่างน้อยนะครับอยากให้เอาไปอนุรักษ์มันมาเบิดฝูงแล้ว
ฝนมาตกน้ำไม่ฝนมาตกน้ำผ่านฝนตกมันก็คือว่าอะไรอีกแบบนึง
ไทยแต่ฝนตกซุมือเลยตากล้องที่พังแล้ว เอาว่าไหนครับ
ฮัลโหลมา ไปยานน้องบอกแล้วนะ
<laughs> เบิ่งครับ กล้วย2 ปีกว่าไหม <laughs> น่ารักครับน่ารักน่ารัก
เอาหวัดดีด้วยลูกหวัดดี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 
นี่ฝึก เอาครับถ้าสะดวกเชิญที่ฟาร์มนะครับยกได้เลยมาคุยกัน
ครับ
แค่ย่อทั้งหมดนะครับ ถ้าว่าสะดวกก็ยืนยันให้บ่ภาพ นิ่งวิดีโอบ่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงปกแน่นอนนะครับ
ครับผม
มัดจำจังน้อยที่เหลือส่งฟรีถึงหน้าคอกครับ
ครับผม
โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบื้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการในคลิปครับขอบคุณช่างตี๋ครับ
ครับขอบคุณครับผม